สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาทักทายพร้อมด้วยเสียงจิ้งจก <laughs> สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านเนาะค่ะเนาะ วันนี้ยังอยู่ที่ประเทศไทยนะคะพ่อแม่พี่น้อง นั่งอยู่พื้น นั่งอยู่พื้นบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำ เอาค่ะ เอากล้องตั้งบนโต๊ะเนาะ หาอะไรมาพิงยูทูบเบอร์ ว่าสิซื้อกล้องเออไอ้ขาตั้งกล้องใหม่อยู่แต่ว่ามันก็มีเยอะอยู่สองอันพุ่นเนาะค่ะเนาะ ก็เลยหาแนวแก้ขัด พูดยาวไปหรือเปล่าคะเนี่ยเบิ่งทรงผมนะคะ ทรงผมก็ มาอยู่เมืองไทยมัดผมหลายผมเป็นแบบนี้เลยค่ะพ่อพี่น้อง เอาหนะไอ้รัดยางบ่อยผมผมสวยๆมันก็ไม่สวยแล้วนะคะ เนาะ ไปอังกฤษค่อยว่ากันใหม่ค่ะ เพราะว่า อยู่เมืองไทยนี่ปล่อยผมยาวไม่ได้เลยค่ะฮ้อนฮ้อนเนาะค่ะเนาะ <laughs> มื้อนี้สิมา สิมาคุยเรื่องไอ้อยู่เมืองไทยกับอยู่เมืองนอก อยู่เมืองไทยก็สบายแบบนึงอยู่อังกฤษก็สบายแบบนึงเนาะค่ะเนาะ มันใกล้จะได้กลับกลับบ้านแล้วเนาะบ้านที่สองนี่แหละบ้านอีหลีเฮาก็อยู่เมืองไทยเนาะ แต่ว่าเราก็มีความจำเป็นต้องไปอยู่ที่ต่างประเทศนะคะพ่อแม่พี่น้อง ไม่ได้อยากกลับไปเพราะปานใดดอก แต่ว่ากะลิตนคนอยู่ที่บ้าน คนที่รออยู่เนาะรอความช่วยเหลือ เนาะ <laughs> ตะกี้ตะกี้ว่าสิมาอยู่เมืองไทยตั้งแต่สามียังไม่แก่เนาะ ตอนนั้นก็ว่าสิมาอยู่นำกันนั่นแหละ เราก็ตัดสินใจว่าสิมาอยู่ แต่ทำไปทำมาอยู่จนแกแก่แกเกษียณแล้ว แกความจำไม่ค่อยดี และตอนนี้แกก็ เฮาก็ยังอยู่ที่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยเป็นทางเลือกไม่ได้ว่า อยากอยู่ไสกะสิได้อยู่ตามใจชอบเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง บางทีภาระและหน้าที่เนี่ย มันก็เป็นไปบ่ได้ที่เฮาสิเลือกนะคะ ก็คือว่าหั่นแหละเฮาก็ เฮามีสามีเนาะค่ะเนาะเรามีครอบครัว อ่าเวอ่าเวลาสามีแก่มาแก่ตัวลงเนาะเขาต้องการความช่วยเหลือนี่ คันเฮาสิหนีมาอยู่คนเดียวน่ะมันก็ได้นะ ถ้าไม่มีสามัญสำนึกเนาะว่าเมื่อก่อนเขาเคยช่วยเรานะคะ เขาเคยช่วยเราก็ช่วยเรา ทุกอย่างหั่นล่ะเพื่อที่จะให้เราไปอยู่ที่ประเทศเขา เขาก็หวังว่าสิพึ่งเฮาในอนาคตหั่นล่ะ มันก็ไม่ได้เป็นความรักที่หวานชื่นอะไรนักหนาหรอกเขาก็ฮู้อยู่เขาก็ฮู้อยู่เนาะเพราะว่าเราแต่งงานกับฝรั่งใน ในวัยที่เฮาอายุหลายแล้วเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าก็อายุห้าสิบ up เฮาก็อายุสี่สิบ up เนาะ <laughs> วันหนึ่ง <laughs> เมื่อสามีแก่ลง <laughs> คันเฮาสิสิ่งมาอยู่เมืองไทยเนาะ เฮามีลูกมีเต้าเฮาก็อยู่ได้อยู่ค่ะ แล้วเฮาก็สิเฮ็ดหยังเล็กๆน้อยๆเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังไปสั่นละเนาะ มันก็ได้อยู่ แต่ว่าคนที่อยู่ที่โน่นน่ะ เขาต้องไปอยู่บ้านพักคนชราในวัยที่ชรา ซึ่งเขาเนี่ยเคยบอกเขาว่า เขาบ่ต้องการไปอยู่บ้านพักคนชราในในอังกฤษเนาะ เขาก็ หั่นละเขาก็คิดแหละว่าโอ้ยเขาแต่งงานกับเราเพราะ เพราะเขาต้องการคนดูแลตอนแก่นี่แหละแม่นบ่ พ่อแม่พี่น้อง เขาก็เลยนี่แหละอยากมาอยู่เมืองไทยก็บ่ได้มาอยู่ดอกค่ะก็สิไปไปมาๆเนาะ ช่วงนี้ก็อยู่สามเดือนกว่าเลยเด้ค่ะ อีกสองอาทิตย์ก็จะได้กลับแล้ว กะดีใจแต่ว่าก็ก็เป็นห่วงบ้านนะ เพราะว่าช่วงนี้กลับมาอยู่บ้านโดนก็รู้สึกผูกพันกับบ้านอยู่นะคะ เพราะว่ามันกะ มันบรรยากาศดีเนาะ คือเว้าว่าอยู่อังกฤษมันสามีสูบบุหรี่เยอะนะเฮากะ สุขภาพบ่ค่อยดีถ้ากลับมาอยู่บ้านเนี่ยเราก็สุขภาพจิตดี อ่าสุขภาพร่างกายก็ดีขึ้นเนาะค่ะ การเจ็บป่วยไทรอยด์เป็นพิษกะ กลับไปนี่อีกกลับไปนี่เนาะเราก็ต้องไปตรวจเลือดอีกเทื่อว่า อ่า ค่าของฮอร์โมนไทรอยด์อีหยังนะ มันลดลงบ่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง คันมันลดลงก็ดี คิดว่ามันลดลงอยู่ดอก เพราะว่าเรากินยา <laughs> กินยาที่หมอให้มานั่นแหละ วันเว้นวันเนาะ <laughs> ค่ะก็เว้าเรื่องสามีพอสมควรเนาะค่ะ พูดเรื่องชีวิตความเป็นไปเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันก็บ่อยากให้ฟังซ้ำซากดอก <laughs> ชีวิตเมียฝรั่งมันบ่ได้ perfect ทุกคนเนาะ บางคนก็ชีวิตดีดี บางทีชีวิตบางคนก็แย่แย่อย่างที่เคยบอกค่ะล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องมีหน้าที่กลับไปกลับไปเพื่อดูแลเขานี่แหละ นะ เราเก็บเงินได้อีกเขากลับมาอยู่ประเทศไทย ไปไปมามาอยู่นี่จนจนเที่ยวบ่ไหวพุ่นละเหลียวเบิ่งทรงนะคะ <laughs> จนขึ้นเครื่องบินบ่ถือพุ่นละมั้งจังสิได้เซาเที่ยวพ่อแม่พี่น้อง อัน มื้อนี้เว้าเรื่องสามีพอหำหอมปากหอมคอเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูอัน Yai L อัปเดตนะคะทำในครัวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูในครัวยายแอลกะเอามาต่อเติมบ้านนะคะ เงินเบิดแล้วก็กลับไปใหม่ <laughs> ชีวิตเป็นจังซี่เนาะค่ะเนาะ มันกะ นี่แหละก็อยู่ไป อยู่อยู่ไปวันๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ ชีวิตปัจจุบันก็มีความสุขดีค่ะเนาะ มีเงินมีทองมันก็เป็นของนอกกายแต่เก็บไว้บ้างก็ได้นะ เพราะว่าชีวิตในอนาคตมันบ่แน่นอนเนาะเวลาเราแก่ตัวมาน่ะ คันเราอยู่ประเทศอังกฤษเลยค่ะอยู่มันก็มีสวัสดิการอยู่หั่นล่ะค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่แน่เนาะเพื่อเราอยากว่าอยู่ประเทศไทยเพื่อเราเฒ่าแม่นบ่ค่ะ นี่แหละเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ้านเฮ็ดในครัว ต่อเติมบ้านบ้านโมเดิร์นหลังน้อยนะคะ ค่อยๆทำ <laughs> ค่อยๆทำอีหลีเด้ มีเงินนี่ก็ทำประตูรั้ว เนาะหัวก็ยังบ่ถาวรเด้หัวกับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคือว่าล่ะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะตามที่เรามีทุนทรัพย์นะคะ ก็ได้รับความช่วยเหลือจากลูกเต้าอยู่ค่ะนะคะ โชคดีอยู่ที่มีลูกสาวสองคนนะคะคอยช่วยเหลือนะคะ ถ้าสิให้สามีมาสร้างบ้านบ้านให้อยู่เมืองไทยน่ะบ่มีทาง เขาไม่มาอยู่เขาก็ไม่มาทำนะคะ อืมเขาว่าจังซั่นเนาะ <laughs> ก็สร้างหั่นล่ะเราทำเองเราก็ภูมิใจเองนะคะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งในครัวนะคะ ตามมาเลยค่ะ เปิดเสียงเพลงดังเติบเนี่ยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็คือในครัวนะคะเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ทำเป็นซิงค์ล้างจานเนาะ มันก็มีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นหลายค่ะ ประมาณสี่เมตรครึ่งเนาะ กะใหญ่กว่าห้องนอน <laughs> เพราะว่าห้องนอนมันสามคูณสามอ่าทุกห้องนั่นแหละ อยู่ข้างบนบ้านนี่ บ้านโมเดิร์น มันเป็นบ้าน ห้องน้อยเนาะสามคูณสามเมตรทุกห้องเลยรวมทั้งห้องน้ำนะคะ มันก็เลยบ่มีหม้องใช้สอยบ่มีในครัวเนาะค่ะเนาะ ก็ ก็เลยต้องต่อเติมในครัวนะคะ ออกมาแบบนี้นะ ด้านบนมันสิเป็นตะข่ายมันจังโปร่งเนาะค่ะเนาะ ก็ทำเป็นผสมผสานแบบ ยุโรปผสม <laughs> ผสมเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ นี่ ในครัวกะเตาแก๊สเตาอบก็ยังบ่ซื้อค่ะ ใช้สองหัวนี่แหละแทนนะคะ ช่วงกลับมาอยู่บ้านก็สิมาอยู่บ้านน้อย หลังนี้นะคะ ก็เลยจำเป็นต้องทำอะไรให้มันน่าอยู่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นยายแอ๋วมาอ้างบ้านเด้อค่ะกำลังจะมาอัปเดตแล้วก็บอกว่าทำในครัวเสร็จแล้ว ใช้งบไปประมาณแปดเก้าหมื่นนี่แหละประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ ก็ จ้างสร้างคนกันเองคือน้องเขย นะคะ มาทำให้ ก็เสร็จก่อนกลับบ้านพอดีเนาะค่ะเนาะ พายางขึ้นมาเลาะทางบ้านหลังน้อยนะคะ อันนี้ก็ห้องที่อยู่หน้าห้องน้ำนะคะ ห้องที่อยู่หน้าห้องน้ำเนาะ ก็จะทำเป็นห้องแต่งตัวค่ะ ตู้เย็นก็ยังอยู่นี่ เพราะว่าต่อไฟก็ยังบ่ได้ต่อไปในครัวนะคะ เพิ่งจะทำในครัวเสร็จเนาะ ช่างไฟก็ยังไม่ว่างนะคะ ก็เลยนี่ละพาย่างขึ้นมาเบิ่งว่าบ้านน้อยมันเป็นจั่งใดเนาะ มันน้อยอีหลีเด้ห้องสามคูณสามกะ ก็พออยู่อยู่ค่ะ แบบว่าก็อยู่สบายสบายคนสองคนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสามคนขึ้นไปมันก็อาจจะเล็กนะ อันนี้ก็เป็นห้องรับแขกนะคะ มุมพักผ่อน <laughs> มุมพักผ่อนยามกลางเว็น เปิดเพลงเสียงดังพร้อมเลยค่ะ นี่บ้านบ่ได้อยู่ติดคนเนาะค่ะเนาะ อยู่ห่างไกลเพื่อนบ้านพอสมควรนะคะ ก็เงียบเงียบ เงียบสงบดีอยู่ค่ะ นะคะ นั่นประตูห้องนอนค่ะ นี่ก็เป็นห้องนอนกับว่าท่านได้มีเตียง คือว่าหั่นละหกในจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้อง นี่ หน้าห้องนอนเดินออกมากันนี่ พ้อห้องรับแขก ประตูข้างพูนก็ไปห้องครัวนะคะ เฟอร์นิเจอร์ก็มีอยู่เท่านี้แหละค่ะ เบิดบ้านนะคะ เอาไว้พักผ่อนเวลากลับมาเมืองไทยเนาะ ทีนี้ก็จะพาเดินออกไปข้างนอกเนาะ ย่างเลาะเบิ่งบริเวณบ้านนะคะ บ้าน บ้านน้อยหลังนี้สร้างที่แรกในงบประมาณสี่แสนนะคะ สี่แสนบาทก็ได้แต่ตัวบ้านนั่นแหละฮอดหัน <laughs> อันนี้ก็ว่าต่อเติมข้างหน้าก็สิได้เฮ็ดออกไปอีกอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ที่บอกว่ารั้วยังไม่เสร็จนะ รั้วก็เป็นแบบนั้นนะคะ รั้วเป็นตะข่ายนะคะ แล้วก็มีประตูเหล็กเนาะ ให้มันเป็นสัดส่วนซื่อๆดอก หมูหมาปลาไก่ ไม่เข้ามาขี้มาเยี่ยวเนาะ ก็เป็นลักษณะนี้เวลาฝนตกลงมาใส่ซีเมนต์กันแหล่แหล่เนาะค่ะเนาะ ต้นมะฮง ต้นกล้วยรอบบ้านเนาะ ปลูกละมุดลิ้นจี่ มะม่วงตะไคร้ใบข่าปลูกเบิด มะม่วง มะม่วง อุ๊ย โตแล้วนะคะเนี่ย นึกว่าสิบ่ใหญ่นำเขา นี่ อืม ต้นเล็กๆเอง นี่นี่นี่ดอกดอกเป็นหน่วยอีกแล้วคนนะคะพ่อแม่พี่น้อง หน่วยนะคะ อุ๊ย หน่วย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  อุ๊ย เอาถ่ายไปถ่ายมา บักฮุ่งติงค่ะต้นนี้บักฮุ่ง บักฮุ่งน้อย เก็บมาตำไม่หวาดไม่ไหวจ้า ค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนของหลังบ้านเนาะ หลังครัวนะคะ ก็มีต้นหม่อน ต้นมันเบอรี่นะคะ ปลูกใหม่ก็มี ปลูกเก่าก็มี มีสองต้นสามต้นนี่แหละ ค่ะ อันนี้ก็ปลูกตะไคร้หอมนะคะกำลังติดตะไคร้หอมเอาไว้ทำยากันยุงเนาะค่ะเนาะ ต้นกล้วยหอมหลังบ้านค่ะ ออกหนอดีๆเนาะยามฝน อันนี้ข้าวโพด น้องเขยเอามาปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ น้องเขยที่เป็นช่างนี่เขามาทำในครัว เอาข้าวโพดมาหยอดไว้มันก็ขึ้นเด้ค่ะ ข้าวโพดขาวนะ ข้าวโพดข้าวเหนียวว่าซั่นเลาว่า แต่ว่าคือสิบ่ได้กินดอกจ้า ต้นบักมีพันธุ์สีทองเนาะนี่ค่ะ อันนั้นคือในครัวที่ต่อเติมใหม่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว การทาสี ไม่เหมือนตัวบ้าน เพราะว่า เกิดความผิดพลาดในการผสมสีนะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็เป็นบทเรียน อีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาจะทาสีต้องให้มั่นใจก่อนเนาะว่าสีมันเหมือนกัน กะคงสิได้ทาอีกอยู่ค่ะ กลับมาอีกสองปีข้างหน้านะคะ คงจะได้ทาสีใหม่ นี่ ก็คือประตูบ้านเนาะทางเข้าบ้าน เป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ต้นกล้วยน้ำว้าเนาะค่ะ กำลังเป็นหวีค่ะกำลังเป็นหวี แต่ว่าบ่ได้กินดอกค่ะ เพราะว่าจะกลับแล้วเนาะ ย่างเลาะสวนพ่อแม่พี่น้อง มันไม่ใช่สวนนะคะ มันเป็น ต้นไม้ที่ปลูกข้างบ้าน มันก็งามดีทุกอย่างเลยเนี่ยใกล้จะกลับแล้ว ใครจะมาดูแลให้ติ เขาว่าสิมาดูแลให้อยู่ค่ะน้องๆก็ได้ ต้นฝรั่งไส้แดงนะ ต้นบะเขียบ <laughs> กว่าจะโตเนาะคุณหลายต้นอยู่ด้วยค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ยายแอ้วก็พาดูบ้านรอบๆเรียบร้อยแล้วนะคะ กะ อีกสองอาทิตย์จะได้กลับอังกฤษเนาะค่ะเนาะ ก็คงจะไม่ได้อัปเดต ชีวิตในเมืองไทยอีกหลายคลิปเพราะบันไดดอกค่ะ <laughs> ชีวิตในเมืองไทยก็จะมีอีก จะประมาณคลิปหนึ่งนี่แหละค่ะเนาะค่ะเนาะคลิปหนึ่งสองคลิปนะอัดไว้หลายอยู่ค่ะอัดคลิปวิดีโอไว้เยอะอยู่แต่ว่า ยังไม่ได้ตัดต่อเนาะค่ะนะ อันคลิปนี้ ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ